สวัสดีครับผม มื้อนี้ เลิกดียามดี ได้เวลา ลงไม้ป่า ชินพรชาแนลครับสวัสดีเป็นทางการครับ นี่ครับตอนนี้กำลังสี ไหลขุดหลุม ลงไม้ป่า ต้นไม้มื้อนี้ประมาณ500ต้น นี่ครับความห่างประมาณ เมตรครึ่ง บนคันนา นี่นะครับ ได้ พอไง ไม่ไง ได้ย้ายๆป้าๆเพื่อนมาปลูกซอย นี่ครับ มีกันเกา กระพี้เขาควาย พยุงยางนามะค่า ประดู่ป่า นี่นะครับ อัปเดต ลงเอาเลยครับ ปลูกป่าบนคันนา5 เมตร นี่ครับ เริ่มแล้ว อันที่2เดือนพฤษภา 2564นี่ครับ เริ่มอย่างเป็นทางการ นี่นะครับเบื้องความห่างประมาณ9 หนึ่ง ความห่างประมาณ1 ก้าว นี่นะครับ ตอนนี้กับพื้นที่โล่งๆโล่งๆแบบนี้ ไม่มี ต้นไม้สักต้นบนคันนา เป็นกำลังใจให้เจ้าของครับ จะเข็ดอีหยังบุเนาะ บ้าบ้าบอคือว่านะครับ มะฮอกกานีก็มี ต้นแดงก็มี ลูกสาวเนี่ยรถครับ ลูกสาวห้อนยาก เลยขึ้นทั้งรถ อันนี้นี่สีแยกออกมาปลูกตั้งหากก็คือ กระถินเทพานเพราะมันเป็นไม้ใหญ่เร็ว เพื่อเลยตัดใส่ประโยชน์ภายใน8 ปี 10 ปีนี่ นี่ครับ ให้อยู่ตั้งหากเลย บนคันนา1คันนาเลย ขันไว้น้ำมู มูนี่ไงที่หลัง ไปเทียได้มาใส่งานมาสิ เวลาตัด มันติดทับกัน เดี๋ยวปลูกเสร็จเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ ปลูกเสร็จนี่เดี๋ยวสิ คลิปต่อเนื่องให้ดูเลย โอเค เย่ นี่ครับ ตอนนี้ ปลูกเรียบร้อยเบิดแล้วครับ ไม้ป่า500ต้น โดยประมาณ ตอนนี้ปลูกเรียบร้อยเบิดแล้ว ระยะความห่าง ไม่มีครับ ไม่มีสูตรไม่มีหลักเกณฑ์อะไร เอาตามใจชอบครับ แบบว่าขุดหลุมมาขี้ดินฮอดหม่องใดก็หลุมต่อไปก็ฮอดหม่องหันเลยครับ เอาแบบนั้นเลย ง่ายๆ ง่ายๆง่ายๆ ปลูก ต้นไม้500ต้นบนคันนา5 เมตร เสร็จเป็นที่เรียบร้อย โอ้ รู้สึกมีความสุข มากๆครับผม รู้สึกมีความสุขมากๆเลย ดีใจครับ ที่ได้ลงมือทำ ดีใจที่ได้ลงมือเฮ็ด เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ของ คน มักธรรมชาติ รู้สึกมีความสุขครับสิรอดบ่รอดก็ จังว่ากันอีกที่หนึ่ง ต้นไม้สิงามบ่งามเบิดจังว่ากันอีกที่หนึ่ง นี่ครับปลูกเสร็จว่างประมาณบ่ายประมาณ ช่วงเที่ยงครับ เที่ยงนิดๆปลูกเสร็จเลย จ้างคนมาปลูกซอย3คน ตอนนี้ท้องฟ้ากะ นี่ครับฝนกำลังสิมามืดครึ้มมาแล้ว นี่แหละ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเทวดา เป็นหน้าที่ของเทวดาให้เพิ่นดูแลให้ แม่ธรณี คุณปกปักรักษา นี่ครับ นี่ ข้างหน้านี่ก็มี ข้างหน้านี่ก็เป็นพวก กระพี้เขาควาย มะค่าโมงพยุงครับข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมองเนี่ย ข้างหน้ามองเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นปลูกสลับไปครับ นี่กันเกา ตะเคียนทองมะฮอกกานี รู้สึกมีความสุขมาก ได้อยู่กับธรรมชาติ ฝากติชม ได้นะครับ แต่อย่าแรงนะ แรงด่ากลับนะ <laughs> ได้ลงมือทำก็สุขใจแล้ว ไม่อยากกลับกรุงเทพเลย นี่ต้นมะเกลือนะครับ ต้นมะเกลือ ได้มาต้นละ5 บาทครับต้นเท่านี้แหละน้อยๆ ประมาณ เครื่องไม้บรรทัด6 นิ้ว นี่ ส่วนคันนานี่ มันเป็นไม้โตเร็วเนาะเพิ่นว่าก็กระถินเทพา ไม้โตเร็วผมสิเอาไว้แยกไว้ตั้งหาก ว่าเวลามันขึ้นมาแล้วสมมุติว่าเราได้ตัด8 ปี9 ปีเนี่ย มันก็สิบ่ได้ไป ทับ ต้นอื่น นี่ครับ เพิ่มมูลค่าให้ที่ดิน โดยที่ เราด้วยการปลูกต้นไม้ สร้างออกซิเจน นี่ตะเคียนทองก็มี ไม่แม่นนี่ก็สักทองบ่ผิด เอ้า เหลืออยู่นี่7 ต้นตายแล้ว โอ้ยมันปลูกขามตัวเนี่ย7 ต้น7 ต้น โอ้บ่ได้เอาบักโจกออกมานำซ้ำ อย่างงั้นได้ใส่บุ่มบั่มบั่มเองเลยเนี่ย โอ้ขามไปได้เลยเนี่ย <laughs> 7 ต้น7 ต้น นี่ครับ ต่อไปก็สิเป็นอุโมงค์ต้นไม้หม่องนี้โอ้เนาะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ในอนาคตก็อยากเฮ็ด ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่คือเพิ่นอยู่ดอกอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่ ในอนาคตอ่ะ นั่นเป็นเรื่องของอนาคต หน้าแปลงนี่เสียแต่มันเป็นอินทรีย์เลย ต่อไป จะทำให้เป็นอินทรีย์ โอ้ ฟังพุ่นเพิ่นปลูกไงแล้วพุ่น ครูกิติอาจารย์กิติรุ่นพี่ แล้วก็ปลูกคือกัน แต่ว่าของเราไงแล้วพุ่น กำลังไล่ตัดหญ้าอยู่ นี่ครับ ต่อไปในอนาคตก็สิเวลาเฮ็ดเรือนอยู่พี่แหละ นี่ครับกระถินเทพา เทพายาวๆเลย สวยงามครับ คือชอบอะ อันนี้เป็นภาพ มุม กว้างๆครับ มุมไกลเลยแหละ จากหัวหน้า นี่ ธรรมชาติลมกำลังมาเลยครับ ลมกำลังอีพัดฝนมา ขอต้อนรับฝนหน่อยเร็วฝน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  มาตกค่ำให้แน่ครับ นี่ก็ฝากเทวดาดูแลแล้วล่ะ ฝากเทวดาดูแลแล้ว เป็นไงครับ มักน้ำผมอยู่บ่ แห่งเบิงแห่งมีความสุข ยิ้มไม่หุบเลยครับตอนนี้ ผมทำได้แล้วครับ ปีหน้านี่สิ ศึกษาเรื่องเชื้อเห็ด เดี๋ยวเชื้อเห็ดมาหด ลง มาปลูกเสียวดอกกระเจียวมาปลูก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นมะนาว มองสะมองหันก็สิ เอาเป็นไม้ผลมาลง ต้นกระท้อนบ่มักต้องบ้านผมเอิ้นมักต้องมักไฟ ละมุดลำไย เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น เสียดายไหมผมขี่รถเลยโอ้ว่าสิเอาลงมาปลูกนำกัน เสียดายบักคักเลย นี่ครับ ที่นาโล่งๆ ที่นาโล่งๆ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 หมดเลยนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้ คนบ้าปลูกป่านะ คนบ้าปลูกป่า เพิ่มมูลค่าให้ที่ดิน สร้างออกซิเจนให้โลก คืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่แผ่นดินบายดูดีดูดี สุดยอดสุดยอด ติดตาม ติดต่อด้วยบรรยากาศ อันเก่าครับนี่ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ เหมือนเศร้าสิมาสับครับ ของฝากกทม นี่นะครับ นี่ เป็นไงครับ อันนี้ สีครบปีสิ้นเดือนนี่แหละ รอดแล้วรอดแล้ว คัก นี่ครับ บรรยากาศอันนี้ของเก่า นี่ครับบรรยากาศโดยรวมบรรยากาศโดยรวม อันนี้อีก60ต้นครับ อันนี้อีก60ต้น61กับต้นนี่ต้นยังไงนี่ <laughs> นี่แหละครับ คลิปคนบ้าปลูกป่าเอามาฝากโอ้อันนี้ใกล้สิได้กินหน่วยแล้วครับนี่มักมีเนี่ยรู้สึกว่า ใกล้ละปีหน้านี่ผมว่าอาจจะบ่พลาดแล้วแหละ อันนี้ส้มโอทับทิมสยามสีแดงไปแลดนะครับ นี่ โอ้อย่างนั้นตัวนี้คือสมบูรณ์แต่ว่า คักปะครับนี่10 ปีหนึ่งนี่ โอ้ ลำต้นใหญ่สูง พานอันนี้ ตัวนี้ก็พาน โอ้ มันสีบรอดเนาะเอามาปลูกประมาณต้นประมาณคืบนึงครับ พวกเนี้ย ต้นประมาณคืบมือเนี่ย พวกเนี้ย ต้นนั้น4 บาท ต้นกล้า4 บาทเนี่ยอย่างน้าพวกนี้4 บาทเบิดเนี่ย4 บาท4 บาทนี่ครับ จากคืบหนึ่ง รอดครับ นี่เห็นไหม โอ้ อันนี้ พานครับ พาน ชอบอะ พี่น้อง คนใดที่คิดอยากสิปลูกปลูกเลยครับ confirm ดีชัวร์ ดีจริงๆ นี่ครับ เฮ้ย คากิหลี ตอนมาปลูกยังไงยังคิดอยู่ หลอดบ่เนาะหลอดบ่เนาะ นี่ครับเนี่ย เพิ่น ปลูกยังไงหลอดบ่น้อหลอดบ่น้อพุ่นเด้ ในที่สุด เทวดาเพิ่นก็เห็นใจ โลกถูกทำลาย มาหลายแล้ว มีคนมา ซอยโลก ซอยปลูกต้นไม้เพิ่นเลยเลียดต้นเพิ่นเลยให้มัน ให้ต้นไม้เฮาใหญ่งาม ชอบครับ รู้สึกปลื้มปิติ ปลื้มอย่างมาก นี่ครับ ต้นแรกในชีวิตต้นพยุงเนี่ยครับนี่ ต้นแรกในชีวิตเลย ที่แรกๆโอ้ยมดกัดเก็บจังเลย นี่ต้นที่สองที่ปลูก อัปเดตครับตอนนี้ท่วมหัวแล้วครับ160กว่าผมสูง160กว่า165ติดทหารด้วย ตอนนี้ต้นไม้สูงกว่าผมแล้ว สุดยอด เดี๋ยวลงมารอบหน้านี่เดี๋ยวสิอัปเดต หมู่ที่ปลูกไม้นะครับให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ชินพรชาแนลครับ น้องไม้ครับในช่อง YouTube กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง